คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาณห้องเซฟไฟ สองศูนย์หนึ่ง โรงแรมโนวาเทลเมืองทองธานีก็ได้มีการแถลงข่าวความพร้อมของสองสโมสรในฟุตบอลนัดพิเศษ Bangkok International Football Invitation สองพันสิบสาม เมื่อแชมป์ไร้พ่าย เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดจะเปิดสนาม เอส ซี จี Stadium พบกับทีมจูบิโลอิวาตะยอดทีมจาก ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งในงานแถลงข่าวนั้นก็มีผู้จัดการทีมของทั้งสองสโมสรนะครับทีมเมืองทองก็มีพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจานะครับส่วนทางฝั่งของทีมจูบิโรอิวาตะก็มีคุณเคนจิฮาโทรินะครับซึ่งทางพี่เป้เองก็ได้บอกนะครับว่าการอุ่นเครื่องกับทีมจากเจลีกและเป็นอดีตทีมที่ยิ่งใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นอย่างจูบิโรอิวาตะนั้น เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็มีแต่ได้กับได้นะครับก็ถือเป็นการทดสอบ ตัวนักเตะไปไกลๆเพื่อวัดมาตรฐานของทีมฟุตบอลไทยนะครับก่อนที่ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดจะลงทำการแข่งขันใน เอ เอฟ ซี Champions League นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทางยามาฮ่าด้วยนะครับที่ได้นำ ทีมจูบิโรอิวาตะอดีตแชมป์เจลีกสามสมัยมาเก็บตัวที่เมืองไทยแล้วก็อุ่นเครื่องกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับส่วนทางด้านคุณฮาโตรินะครับผู้จัดการทีมจูบิโรอิวาตะก็ได้กล่าวนะฮะว่าการมาเก็บตัวที่เมืองไทยในครั้งนี้ก็เพื่อยกระดับมาตรฐานของทั้งสองสโมสรให้สูงเพิ่มมากขึ้นนะครับคุณฮาโตรินะครับได้กล่าวยกย่องทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับว่าก่อนหน้านี้ทีมกิเลนผยองอาจจะยึดแม่แบบในการพัฒนาสโมสรจากเจลีกนะครับแต่ปัจจุบันนี้กลับกันนะครับทางจูบิโร่เองก็ยอมรับนะฮะว่าพยายามที่จะศึกษาดูวิธีการของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในการเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างเช่นทุกวันนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์กับสโมสรในดินแดนจากยุโรปมากมายหลายต่อหลายทีมและในเรื่องของ marketing การตลาดนะครับแหมผู้จัดการทีมของทีมจูบิโร่อิวาตะเองก็ให้เกียรติสโมสร กิเลนผยองของเรานะครับก็จริงๆแล้วทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ยังตามจูบิโร่อิวาตะอยู่เยอะพอสมควรนะครับในเรื่องของความยิ่งใหญ่ความเป็นมืออาชีพรวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆและคุณผู้ชมครับในทีมจูบิโร่อิวาตะทีมนี้นะครับก็มีอดีตผู้เล่นทีมชาติญี่ปุ่น แล้วก็ทีมชาติปัจจุบันรวมไปถึงนักเตะเยาวชนของทีมชาติเกาหลีใต้ก็ถือว่า
そうですね、あの、最
วันที่ยี่สิบหก มกราคมนี้นะฮะเอส
最初の試合なんで、あの、多分全員が
ซี จีเมืองทองยูไนเต็ดของเราเจองานหนักแน่ๆในการอุ่นเครื่องในครั้งนี้นะฮะ
と思うんですけども、本当にそれぞれ、その、
ส่วนบทสัมภาษณ์ที่ผมถาม
タイの
ทางคุณฮาโทริไปนะครับว่าคาดหวังแค่ไหน
日本という強豪チームの試合なんで、本当にその、
ในเกมการอุ่นเครื่องที่จะเจอกัน
強いチームとの、
ในวันเสาร์ที่ยี่สิบหกนี้นะฮะคุณฮาโทริก็ได้บอกว่า
まあ、勝ちたいですけどね、あの、勝つのも大事ですけど、
ทีมจูบิโร่อิวาตะนั้นเพิ่งจะรวมตัวกันได้เพียงแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้น
マルトンさんもエーシーエルが控えてますし、お互い怪我なんで、あの、い
จุดประสงค์ของการมาที่นี่นะครับ เพื่อพัฒนาสโมสร และก็ยกระดับของทั้งสองสโมสรให้ดีขึ้น และเขาต้องการที่จะเห็นนักเตะของเขาได้ลงสนามครบทุกคนครับ
ตอนนี้หลายคนถามว่าสโมสรเมืองทองทำยังไงครับถึงได้อัปเกรดตัวเองขึ้นมาซีซั่นนี้อุ่นเครื่องแต่ทีมดังๆทั้งนั้นเลยล่ะครับ
เอ่อมันเป็นความมุ่งมั่นของสโมสรนะครับที่เราจะต้องเดินหน้าต่อไปอย่างที่บอกว่า สโมสรเหล่านี้เกิดขึ้นมาเพื่อต้องการนำฟุตบอลไทยเนี่ยไปสู่หัวแถวเอเชียได้ไปเป็นทีม top สิบของเอเชีย เป็นสิ่งที่ฟุตบอลไทยเคยอยู่มาตลอดในช่วงหลายสิบกว่าปีก่อนนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกๆก้าวเดินของสโมสรเนี่ยมันตอบ ตอบโจทย์อย่างนั้นจริงๆนะครับทำให้วงการฟุตบอลไทยตื่นตัวทำให้วงการฟุตบอลไทยมีคุณภาพแล้วก็ทำให้เราสามารถต่อกรกับหัวแถวทีมหัวแถวเอเชียได้อย่างสนุกตื่นเต้นมากขึ้นนะครับแล้วรวมไปถึงให้นำความสุขให้กับ แฟนฟุตบอลประเทศไทยด้วย นะครับ ความสำเร็จที่เกิดจากการดึงพันธมิตรเหล่านี้นะครับทีมแบบหัวแถวของทั้งโลกของทั้ง เอเชียเนี่ยมาเล่นที่เมืองไทยได้เนี่ยนะครับมันการเป็นการส่งสถานะให้เห็นเลยว่า มาตรฐานฟุตบอลระดับฟุตบอลของประเทศไทยเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งต่างกับเมื่อก่อนมากนะครับการที่ได้ทีมเหล่านี้มาเล่นเนี่ยได้เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากนับนอกจากถ้วยพระราชทานควีนคัพและควีนคัพนะครับ นาทีนี้เป็นระดับสโมสรเนี่ยเราก็สามารถเชิญทีมเหล่านี้ได้ก็ถือเป็นความสำเร็จของของภาพรวมนะครับก็เป็นการต่อยอดเลยครับที่สโมสรพยายามที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับวงการฟุตบอลในระดับทวีปนะครับอย่างเช่นการสัญญาของ นักเตะตั้งแต่สมัยเชสเลแมน โทนี่คาริโอ หรือที่สำคัญที่สุดคืออย่างล็อบบี้ฟาวเลอร์เนี่ยช่วยสโมสรเรามีชื่ออยู่ใน วงการฟุตบอลระดับชาติมากยิ่งขึ้นทำให้เป็นการการันตีถึงความสำเร็จของเราคุณภาพของลีกไทยนะครับนั่นทำให้การหลั่งไหลมาในยุคต่อๆมาก็คือยุคสลาวิซ่าโยคาโนวิชเราได้นักเตะคุณภาพอย่างมาริโอยูรอฟสกี้นะครับอัดนันบาราคัตรวมถึงปีนี้อย่างปักนำโช อย่างโรลันลินส์แล้วก็รวมถึงเซนาตัวใหม่ซึ่ง ทำให้เรา กลายเป็นทีมคุณภาพทีมหนึ่งของของเอเชียไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลืออย่างเดียวคือว่า โครงสร้างภาพรวมของสโมสรเนี่ยจะต้องสอดคล้องด้วยเช่นกันเรามีทีม academy ที่แข็งแกร่งนะครับมีนักเตะกว่าร้อยกว่าคนมีพันธมิตรที่แข็งแรงอย่าง อัสสัมชัญธนบุรีนะครับแล้วก็โพนิมิตรนะครับแล้วก็รวมไปถึงการที่เราเพิ่งร่วมเป็นร่วมจับมือพันธมิตรระหว่างทีมนครนายก เอฟ ซี แล้วก็นนทบุรี เอฟ ซี ล้วนแล้วแต่จะเป็นภาพรวมภาพใหญ่เป็นเป็นพีระมิดที่จะนำฟุตบอลไทย ไปให้ไกลที่สุดแล้วครับครับ
สักครู่ครับ manager ของทางจูบิโลก็บอกว่าเขาแต่ก่อนเราอาจจะตามญี่ปุ่นแต่เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นอย่างจูบิโลเองพยายามจะมองเมืองทองในแง่ความประสบความสำเร็จในเรื่องของการตลาดด้วยฮะไม่น่าเชื่อฮะว่าญี่ปุ่นจะชมเรา
คือการตลาดต้องสอดคล้องกับ Sporting Result นะครับคือผลลัพธ์ทางด้านฟุตบอล
อืม
ว่าเราเราทำสองเรื่องนี้ควบคู่กันโดยตลอดนะครับโดยไม่ใช่เรื่องหนึ่งเรื่องใดนำนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ลำดับความสำคัญคือผลงานในสนามเป็นเรื่องสำคัญระดับหนึ่งด้วยนะครับเราให้ความสำคัญการตลาดเนี่ยตามหลังนะครับที่บอกว่าเพราะฉะนั้นเราก็มองจากว่าความสำเร็จของฟุตบอลเนี่ยมันคงไม่ใช่อยู่แค่เวทีใดเวทีหนึ่งทวีปใดทวีปหนึ่ง เมืองทองเนี่ยเคยมีจุดเริ่มต้นกับนักเตะแอฟริกันนะครับมีไอวอรี่โคสต์เป็นแกนหลักนะครับยุค ยาย่าแดกโนเซียกาแต่ทีนี้เราก็ขยาย network เราไปเพิ่มมากขึ้นเรามีนักเตะจากบราซิลนะครับเห็นวิเดโรโลฮาสนะครับแล้วก็เปาโลแรงเกลนะครับแล้วก็มีนักเตะจากดินแดนยุโรปอย่างมาริโอยูรอฟสกี้โค้ชจากยุโรปสลาวิซาโยคาโนวิชแล้วก็รวมไปถึง นักเตะใหม่ที่จะมานะครับจากเกาหลีเหนือนะครับปักดัมโชลีกวางชนแชร์คุงโชนะครับแล้วก็รวมไปถึงเกาหลีใต้ที่กำลังจะมีมานะครับซึ่งซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการการ เอาตัวเองเนี่ย ไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเวทีระดับระดับชาติมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วองค์ประกอบผสมผสานเราเนี่ยผมเชื่อว่าจะทำให้เราเนี่ยมีทิศทางที่แข็งแกร่งแล้วก็พร้อมนะครับที่จะกลายเป็นทีมระดับนานาชาติได้โดยเร็วที่สุดนะครับ